สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาบำรุงต้นพริกของเรานะคะทำให้ติดดอกลูกดกดอกไม่ร่วงค่ะใบเขียวใบงามนะคะทำยังไง พริกของเราถึงจะดกนะคะเราก็มาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นพริกของเราค่ะจะได้ติดดอกนะคะดอกไม่ร่วงค่ะ
เราก็จะไปดูปุ๋ยที่ยายปานใช้รดนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะใช้น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะเราก็เก็บไว้เช้าเย็นได้เลยนะคะส่วนน้ำซาวข้าว วันนี้นะคะยายปังก็เก็บไว้เช้าเย็นนะคะก็ได้เต็มถังเนาะ เราจะใช้น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามก็ได้นะคะที่เราล้างข้าวให้สะอาดแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะห้าลิตรค่ะท่านผู้ชมมีมากมีน้อยใช้ได้เลยนะคะน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะมีวิตามินมากมายเลยค่ะเราก็จะใช้กาแฟหนึ่งซองนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะกาแฟ ทรี อิน วัน ก็ได้นะคะหรือท่านผู้ชมจะใช้กาแฟดำก็ได้ค่ะ เราก็ จะเอามาละลายน้ำก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราละลายน้ำร้อนนะคะก็จะละลายง่ายเนาะ ยายปังก็จะละลายก่อนนะคะ หนึ่งซองนะคะ ละลายให้ดีแล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะใน
เราเทลงไปเลยนะคะ
กาแฟของเราก็จะมีไนโตรเจนทำให้พืชผักของเราแข็งแรงใบเขียวใบงามค่ะ
ต่อมายายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ
เร่งโตเร่งเขียวนะคะกระตุ้นตาดอก ติดดอกติดผล
เราใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ต่อมาเราก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ เราก็จะเอาใส่ลงไป
ใส่ลงไปสามฝาค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีจ้ารดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะทำให้ติดดอกติดผลได้ดีนะคะแล้วเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงามด้วยค่ะเราจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะหรือจะเทราดรดก็ได้ค่ะ เราก็จะ
เราก็จะไปฉีดพ่นกันค่ะ เราจะมาฉีดพ่นนะคะช่วงสายๆประมาณทักสองโมงสามโมงเช้านะคะปากใบพืชเขาจะเปิดนะคะ เราจะฉีดพ่นนะคะอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ
รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ต้นหอมกำลังงามเลยค่ะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ เป็นต้นหอมแบ่งเลยค่ะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ พริกที่ติดลูกแล้วนะคะ ออกดอกแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นได้ค่ะ ดอกไม่ร่วงนะคะ ทำให้พริกของเราดกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ทำให้แตกหลอด แตกกอใหญ่นะคะ บำรุงเอาไว้เลยนะคะ ใช้รดนะคะ อาทิตย์ละสองหรือสามครั้งค่ะพริกนะคะ กำลังติดดอกเลยค่ะ ใช้รดได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้ฉีดพ่นหรือจะเทราดรดแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงามค่ะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ ติดดอกผลดกนะคะ ก็ลองทำใช้ดูค่ะ ดอกไม่ร่วงนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ